สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
PaPuenplern กลับมา อี พี นี้นะ วันนี้เราพาไปไหนพี่มิ้น
พาไปกินอีกแล้วค่ะ วันหยุดทีไรเราก็ต้องกินทุกทีนะคะก็ต้อนรับวันแม่ด้วยการมากินแต่ไม่มีแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ กิน มากินข้าวนะคะ มากินข้าววันแม่ที่ไม่มีแม่ มีแต่เพื่อน
ใช่มีแต่เพื่อน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านดีกว่าว่าเราอ่ะจะพาไปกินที่ไหน ไปมาแล้วหลังจากหา หาร้านกันอะไรกันนะกันหนานี่เรามานี้นะคะ เจจูปิ้งย่าง
เจจูบาร์บีคิวแปลมันเป็นปิ้งย่างเกาหลีเข้าร้านกันดีกว่า
อ่ะเราเข้าร้าน ได้แล้วจริงๆนะ ใช่เราจะกินร้านไหนดี
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ก็ราคาที่เราเลือกก็คือราคา สี่เก้าเก้า แต่ว่าตอนนี้ทางร้านเขาลดเหลือ สามเก้าเก้า
เก้าเก้า
ก็ดังนั้นจาก สี่เก้าเก้า เนี่ยจะลดเหลือ สามเก้าเก้า อีกราคาหนึ่งก็จะเป็น หกเก้าเก้า เหลือ ห้าเก้าเก้า นะคะ เมนูก็จะมีประมาณนี้เลย เยอะมาก
เดี๋ยวเรารอเราสั่งไปค่อนข้างเยอะกันอยู่
เพราะว่าเราหิวกันมาก อันนี้คือมื้อแรกของวันนะคะ ของเราสองคนและของเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ไม่ออกกล้องนะคะ
อีกหนึ่งคน
ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาหารที่เราสั่งจะมีอะไรบ้าง
กุ้งดีมาก แกะมาให้แล้ว เลิฟ
แล้วก็อันนี้เป็นทั้งหมดที่เราสั่งนะคะ ก็มีหมู มีเนื้อ มีกุ้งเนาะที่เขาแกะแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกของดอง
มีของดองด้วย
เป็นกุ้งดองกับแซลมอนดอง
อันนี้ของพี่น้อยเองคือแอบกิน ดูแหวกแนวนะ แกะแล้วเรารอสุกกันก่อน น่ากินมากทุกคน มาแล้วนะทุกคน อาหารเยอะ
ก็คือนี่คือคนหิวนะคะ
อาหารเยอะมาก นี่คือคนหิวสั่งอาหาร
ใช่ อยากกินแล้วอะ เดี๋ยวพี่น้อยจะกินให้ดูนะ
ระหว่างรอหมู ฉันสั่งข้าวห่อสาหร่ายมาอยากกินมาก
อร่อยไหมคะ
คุณจีอร่อยอ่ะ
อืมใช่ไหม หมูสุกแล้ว
มาถ่ายใกล้
กินกับกิมจิด้วย
ๆ แน่นอน
กินให้ดูหน่อย
หมูอร่อยไหมพี่มิ้น รอ อ่า มีเพื่อนสาวเรากำลังปิ้งให้อยู่ <laughs> เธอฉันยังเลิฟกุ้งไม่หายดู
อืม
ใหญ่มาก นี่ อาหารมันเยอะสุดๆ คนหิวมันสั่งข้าวกันนะเนาะ ฟันขึ้นเลยพี่มิ้นเมื่อกี้เห็นพี่มิ้นกินนะแต่กินตามบ้าง
อร่อยไห ใช่
เดี๋ยวกินพร้อมกันทุกคน
ทุกคนรู้ไหมว่ากระทะเขาอะเวลาเราปิ้งอะไรลงไปอะไม่ว่าจะเป็นแบบหมูสามชั้นเลยเนี้ยทุกคนน้ำมันไม่กระเด็นเลยเว้ยเนี่ยดูหมูสามชั้นดิ
ไฟก็กำลังร้อนพอดีเลย
แล้วเนี่ย เออแล้วคือช่องน้ำมันเขาใหญ่มากอะ แล้วก็ไฟมันไม่ได้ร้อนไปปกติเรากินปิ้งย่างใช่ไหมหน้าเราก็จะร้อนแต่เนี้ยไม่เลยแล้วก็น้ำมันไม่กระเด็น love มากทุกคน ทำไมพี่ตาย ไอที่เยอะๆเมื่อกี้นะคะตอนนี้เหลือเท่านี้แต่
อ่า
ทุกคนอิ่มหมดแล้วค่ะ
มันเกี่ยงกันแล้วเนี่ยดูดิเกี่ยงกันแล้ว
คือ
เกี่ยงกัน
คือมินน่ะหยุดกินมาสักพักแล้ว
ก็ต้องรับผิดชอบไงต้องรับผิดชอบ
ช่วยกันด้วยนะคะทุกคนมินยอมแพ้แล้วค่ะ
สั่งอาหาร เป็นคนหิวสั่งอาหาร ต้องรับผิดชอบ
อย่าหาทำนะคะ
เป็นไงนะพี่มิ้น
นี่ทางร้านเขามีของหวานให้ด้วยนะจ๊ะ
พี่น้อยสั่งไอติมช็อกโกแลตเดี๋ยวจะเปิดละ
ใช่
ขอชิมหน่อย
นี่ กินอีกแล้ว <laughs> ของคาวยังไม่ทันหมดดี
อืม
เป็นไงคะ
เหมือนไอติมเด็กอะ พูดไม่ถูกเลย สั่งของหวาน
สั่งของหวานมาแล้วเมื่อกี้ของพี่น้อยเป็นไอติมของพี่มินเป็นนมไมโลภูเขาไฟทุกคนเรามาลองชิมสิ
พี่มีชิม
นมข้นอ่ะ
มันก็คือนมข้นอย่าง
อืม มันเหมือนไอเนี้ยเพื่อนสมัยเรากินที่วิสุทธานีอ่ะ
อ๋อไมโลดิบ
เออไมโลดิบ ได้อยู่นะ มันโอเคอยู่นะ ไม่กินเลย
อ๋อกินอิ่มแล้ว
อิ่มมากสั่งอาหารกันเต็มโต๊ะแล้วก็พยายามยัดให้หมดนะคะ ก็จริงๆแล้วอาหารเขาอร่อยนะ
เออราคาก็ถือว่าโอเคนะหารมาก็ก็คือมันเป็นสามเก้าเก้าบวกบวกเนาะหารมามันก็จะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทฉันว่าอาหารต่อเขาเรียกอะไรอ่ะคุ้มอาหารคุ้มราคาคุ้มราคานะ
เออราคาน่ารัก ใช่ ของของกินเขาเยอะมากเลยนะในแบบตามที่เราถ่ายไว้ตอนแรก
ใช่ ฉันอิ่มมากเลยเธอจะบอกก่อนคือฉันอิ่มมากเลยตอนเนี้ย
คืออิ่มจนตาปรือแล้วอ่ะ
ต่อไปก็คือจะง่วงละ <laughs> เออยังไงเดี๋ยวไปเลยไหมพี่มิ้น
ไปเลย
หรือว่าเราจะ ไปไหนกันก่อนดีกว่าพอแล้วพอแล้วแหละโอเคได้งั้นบ๊ายบายนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะ ฝากฝาก PaPuenplern เหมือนเดิมโอเคค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย